คอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะโมลำโพงบลูทูธตัวนี้กันตัวนี้จะเป็น KTS 16อะไรทักอย่างจำไม่ได้ครับแต่ว่าเสียงมันก็ดีอยู่นะแต่ว่าผมว่ามันมองว่ามันยังไม่แรงสะใจก็เลยเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์มาโมกันแต่ว่าวันนี้เรายังไม่โมนะจะให้ดูกันคร่าวๆกันก่อนนี่ครับลำโพงของมันจะเป็นลำโพงตัวนี้ครับเป็นดอกที่อยู่ประมาณ3วัตต์5วัตต์ สี่โอห์มห้าวัตก็คือมันเป็นลำโพงที่ห้าวัต์แล้วก็สี่โอห์มคือมันสามารถใช้แอมปังแรงขับได้ครับตัวนี้ก็แล้วก็หน้ามันสวยอยู่นะตัวนี้แล้วแบตมันเป็นแบตก้อนเดียวอยู่ก็เลยเดี๋ยวแบตคงจะไม่ได้ใช้ครับแบตตัวนี้ก็จะเอาออกส่วนแอมที่เราใช้อะตอนแรกผมก็จะมองตัวนี้ไว้แต่ว่าผมลองผมเคยลองต่อแล้วแอมตัวนี้ผมว่าแหลมมันยังไม่ค่อยโดนใจเราเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะประมาณ1 0บ0วกสิวัตต์นะใช้ไฟ12โวลต์แต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจผมผมก็เลยคิดว่ายังไม่เอาตัวนี้ดีกว่าก็เลยคิดว่าเราจะไปเล่น5้าส่ดีกว่านี่5้าส่ก็จะเป็นแอมป์ตัวนี้นะถ้าเราซื้อมามันจะได้แผ่นเพจมาด้วยใช่ไหมผมก็จัดการเอาแผ่นเพจมันมานเลยนี่วิธีการโมของผมนะนี่ผมขี้เกียจไปหาแผ่นอะไรม,มาปิดข้างบนไง ผมก็เลยเอาแผ่นเพจที่มันมีอยู่เงี้ยเอามาเจาะนี่ครับเอามาเจาะอ,อย่างนี้ก็จะได้อันนี้อันหนึ่งหนึ่งแผ่นนะส่วนอีกแผ่นหนึ่งมันก็จะเป็นส่วนของด้านบนนะอันไอแผ่นนี้เป็นส่วนของด้านล่าง <Ç ok> นี่อันนี้เป็นด้านบนผมก็เอามาจเจาะเช่นเดียวกันีน่เดี๋ยวผมจะทําอย่างนี้ครับก็คือฝั่งนี้ผมจะเจาะเป็นสวิตกรที่ชาร์จแบตไว้สวิตก็ที่ชาร์จแบตส่วนฝั่งนี้ก็จะเจาะเป็น ชุดวัวลุ่มครับก็เดี๋ยวคงจะวางไว้ประมาณนี้เลยนี่จะวางไว้ประมาณนี้เลยครับแต่ว่าวันนี้คงยังไม่ทําต่อครับเพราะว่าดึกแล้วง่วงนอนนี่ครับก็เดี๋ยวอาจจะกาวสองหน้าตัวนี้เดี๋ยวอาจจะบัดกรีติดกันเลยบัดกรีให้แผ่นมันติดกันเลยพออาตบัยมาถูให้มันเรียบลวมา,าจจะมีรอยต่อนิดๆหน่อยๆนยน,นะช่างแม่งแล้วกันเนาะไม่ต้องสนใจ พ่าเดี๋ยวเอาปืนกาวยิงอัดมันเลยครับอัดแล้วก็มันน่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละก็ถ้าวันเสร็จเราก็จะใส่วอลลุ่มอย่างนี้อย่างนี้มันก็น่าจะพอดูได้ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่หรอกนะระดาบผมทําสวยๆไม่ค่อยเป็นครับแต่ทาทาให้มันขี้เหร่สบายๆเลยครับก็เดี๋ยวออยังไงก็น่าจะเป็นแอมหน้าตาที่จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนแบตแบตผมว่าจะอาจจะใช้12โวลต์ครับแต่ว่าอาจจะต้องประกอบใหม่นจริงๆผมเตรียมพวกชุดแบตไว้แล้วแหล่ะพวกชุดแบตต่างๆเตรียมไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอรอประกอบกันก่อนนี่โุปก่อนก็พอเตรียมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ค่อยประกอบกันเพราะว่าตอนนี้มันตีหนึ่งแล้วไงจะต้องนอนและนอนดึกมากไม่ค่อยได้ครับง่วง เนาะยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนแล้วกันดูตัวอย่างกันไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอคลิปเต็มเร็วๆนี้ที่จริงผมโม,โมจริงๆนะผมอยากจะให้มันเทียบเท่ากับตัวบ้านนี่เสียงดีเกินนี่ครับอยากให้เสียงมันจะพอส่สีก็มาแชลแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับไปละสวัสดี